อยากต้มไม่มี
ไม่มีหมดแล้วค่ะ
พันธุ์อะไรคะนี่
เม็ดใหญ่ดี
อันนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ย
ไทยเรานี่แหละของไทยเรานี่แหละ
ของไทยเรา
เก็บเม็ดปลูกเอง
เก็บเม็ดไว้ปลูกเองบ่ครับ
มันเขาก็บางคนเขาก็เก็บเม็ดมันหายาก พันธุ์มันหายากเก็บแบบนี้แหละ
ลพบุรีต้นใหญ่ๆเงี้ยใช่ไหม
จ้ะ
มันเหมือน
ต้มเหมือนกันแต่แต่มันหมดช่วงแต่เช้าเช้า
รู้ว่ามีต้มขายผมว่าอยากกินบนรถอ่ะ
อ๋อไม่มีอะค่ะ
อืม เอาลำไย
แม่เอาไปต้ม
อุดหนุนลำไยกิน
แม่เอาไปต้มเอง
พอดีเดินทาง
ไม่ได้มีที่ต้มอะค่ะ
จะไปจันทร์นะครับไม่มีอุปกรณ์
อ๋อ
ถ้าถ้าเป็นมีถ้ามีที่ต้มก็น่าเอาหนูจะไปเขาปลูกอยู่แถวไหนคะเนี่ย
แถวนี้แหละเขาก็มาส่งให้เราอีกทีหนึ่ง
เขาขายขายเขาขายยังไงคะ
เขาส่งก็ห้า
ส่งแบบนี้ไหม
โลละยี่สิบกว่าบาทแล้ว
ส่งแบบนี้มาเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะเราต้องมาแบ่งนั่นอย่างนั้นมัดใหญ่อย่างนั้น
เราไม่ทำเองเขาเขามาอย่างนั้นเลยอืม
เขาทำมัดละห้าโล
อืม
มาเราก็ต้องมาแบ่งเอากำไร
อันนี้อันนี้ถือว่าแก่เกินไปไหม
ไม่ค่ะ
มันมันผล
ก็
มันผลเยอะเนาะแต่มันไม่หอมเนาะกลิ่นนี้ใช่ไหม
ก็เขาก็เอาไว้อย่างเงี้ยปลูกได้
กลิ่นไม่หอม อืม
ปลูกขึ้น กินดิบๆเลยเหรอ
ไม่อยากดู <laughs> อยากดูเม็ดข้างใน
ฮะ จ้าช่วงเช้าๆอ่ะ
เขาจะตัด
ปกติต้มไหมต้มขายไหม
ฮะ ต้มค่ะ
พันธุ์ลพบุรี
อืม
ที่
แต่มันดกนะ
ผลมันเยอะ
ที่ที่เอาไปให้เกษตรกร
อืมแต่มันดกอืมใช่
นั่นเขาไม่ชอบ
มันจะมีพันธุ์ที่เป็น
ใช่ ไม่ชอบ
มันไม่
หอมกลิ่นใบ
เพราะว่า
หอม
มันไม่หอม
เตย
อ๋อ
อีกพันธุ์หนึ่งอยู่
แล้วมันแข็งกว่าเม็ดมันแข็ง
ครับ มันจะมีกลิ่นใบเตย
ไม่จะเป็นลพบุรีแต่มันดกนะพันธุ์เนี้ย
มันจะมีกลิ่นใบเตยอีกพันธุ์หนึ่ง
แต่มันดก
อืม
เหรอ มันไม่รู้ไอ้พันธุ์ใบเตยมันมันเอาพันธุ์ที่ไหนกัน
อืมแต่แถว แต่แถวเดียวแถวบ้านแถวนี้มันอาจจะ
อ๋อ เป็นเชียงใหม่ครับ
ที่เชียงใหม่
อ๋อ
อยู่ที่ใจเป็นไร่เชียงใหม่
อันนี้มันทางไทยเรา ทางทางทางภาคนี้เขาไม่มีอ่ะมีแต่อย่างนี้ถ้าอย่างนี้ถือว่าสวยแล้ว
อืม
มันจะมีเชียงใหม่หกสิบเม็ดเล็กๆอ่ะ
อ่า
อ๋ออันนั้นเป็นถั่วโรงงาน
ข้อยาวๆอ่ะ
อันนั้นโรงงาน
อืม
อ่า
เดี๋ยวมา
ถั่วโรงงาน
นั่นเอาเข้าโรงงานทำน้ำมันพืชอะไรพวกนั้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่
เอาไปกินนะเขาอุดหนุนเขาเข้าใหม่นะ
ชิมได้เนี่ยเนื้อเยอะลูกเล็กก็เนื้อเยอะชิมได้ อ้าว
สื่อน้ำร้อนนะ
ไม่เป็นไรคุยกันได้กินได้ไม่เป็นไร
พอดีเห็นผ่านมา ก็เลยเอ๊ะ
อือฮึ
มีหลายเจ้าเลยนะ
หลายเจ้าเลย
ก็ทั้งสวนน่ะเขาก็มาลงแจกจ่ายไว้ทุกร้านนั่นแหละชิม
อืม
เอาไปเลย
ชิม
อืม
ไม่เป็นไร
ราคาใจดี เอาโลนึงก็ได้มั้ง
เออเอารถเอาโลนึงก็ได้
สามพันร้อยเอาเลย
เอาโลเดียวเหรอ
เอาโลเดียว
อืม
แม่ไม่หลังหอนย้ำกินด้วยอืม
คือไล่เขาไล่เขาเลย
อืม
<laughs> ไปไหนกันคะเนี่ย
จะไปจันทร์ครับ
อืม ขากลับก็มาแวะ
ได้ได้
อืม
ซื้ออย่างที่ต้มมั่งก็ได้
อืม
ถ้าจะไม่เจอเราข้างหน้าเขาก็ต้ม
อืมอืม อันนี้ของบ้านเราไหม
นะ
อันนี้
รับเข้ามาทั้งนั้น
อ๋อรับเขามาอืม
รับเข้ามา